สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็มาแนะนำเรื่องการปลูกผัก ก็ขั้นตอนแรกปลูกผัก ปัญหาที่ต้องเจอนะครับชาวบ้านชาวสวนมันเราไม่มีระบบโรงเรือน ก็จะพบกับปัญหา ก็คือ ตอนว่านเมล็ดเตรียมดินเสร็จแล้วตอนนั้นเมล็ดก็หมดไล่ชนิดมากินเมล็ดไปจนหมดนะครับ อันนี้ปัญหาที่เราต้องเจอ <coughs> ก็ปัญหาที่สองก็คือ ถ้าผักได้ออกโดยไม่มีมดมากินเมล็ด ก็ยังมีจิ้งหรีดนะครับยังมีจิ้งหรีดไล่ชนิด ก็ตั๊กแตนไล่ชนิดมากัดกินต้นผัก ตอนผักอย่างเล็ก นะครับ ก็อันนี้ก็บอกเพื่อนๆว่าปัญหา ก็คือ แต่ว่าผมก็ได้ออกแบบกระตั้ง 18 ก็ดีนะครับ ก็คือแก้ปัญหาในเรื่องนี้ ก็หน้าบ้านหลังบ้านก็ได้ปลูกผักกิน กันแบบอายๆนะครับปลูกตัวผู้แตงกวาได้เก็บกักน้ำ30 ลิตร ก็ สอนออนไลน์ ให้กับคนต่างประเทศนะครับ100 บาทเรียนรู้ได้ วิดีโอโยใน playlist ของช่อง YouTube ของผมนะครับเป็นปลื้มมาเลยเพิ่มเติมได้ แต่ก็บอกก่อนว่าวิดีโอก็ยังไม่สมบูรณ์แต่ใดมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยแต่ก็เล่รู้เรื่องนะครับได้แก้ปัญหาไปให้แล้ว ก็อนาคตก็ทำวิดีโอจุดใหม่ ให้รวบรัด ให้ดูหมายว่าเดิมนะครับ แต่ว่าวิดีโอที่ยังรู้แล้วก็คือใช้ได้แล้วแต่ว่าก็ให้เพื่อนๆเรียนรู้กันไปพลางๆนะครับ ก็100 บาทเรียนรู้ได้ โอนเข้าบัญชีผม ก็ถือว่าเป็นการ สอนการเรียนรู้ ก็ เพื่อนๆมาได้เพิ่มเติมนะครับก็กดติดตาม <coughs> ฝากเข้ามาเลยช่อง YouTube ของผมนะครับมาเลยเพิ่มเติม ก็คลิปนี้เท่านี้นะครับนะสวัสดีครับ